ก็มาอยู่กับ Minecraft หนึ่งจุดสิบเจ็ด นะครับ โหมดเอาตัวรอดนะครับ โหมด Survival นั่นเอง คือผมจริงๆผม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 เล่นไม่เป็นหรอก วันนี้ผมก็มาอยู่กับคนนะครับผมชื่อคุณแจ็คครับ Jackie Speedy นะครับ ไปติดตามมาใน YouTube ได้นะครับผม
อ่าสวัสดีครับผม
Minecraft เอาชีวิตรอดในคืนแรก แต่ไม่ใช่คืนแรกอ่ะ อืม งงปะประมาณนั้นเนาะวะ
ครับ ครับก็
ทำไมวะ โลกเก่ามันแตกใช่ปะเออผมว่าโลกเก่ามันแตกอะถูกถูก
หายไปไหนไม่รู้แกต้องรับผิดชอบไอ้กั้งไอ้เวนอุ๊ย
เฮ้ยผมไม่รู้
อืมต่อยแม่งเลย
โอ้ยเจ็บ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 มามามาเดี๋ยวเราต้องทำอะไรกันก่อนนะคุณแจ็ค
อย่างแรกเลยครับเปิดกล่องอ่ามี <laughs> มีของเห็นไหม
อะไรอะมึงเฮ้ยมันคืออะไรอะเฮ้ยผมไม่ยุ่งก่อนดีกว่าผมค่อยมาเก็บเฮ้ยแต่วันนี้มันคืออะไรคุณแจ็ค
อันนี้
ผมไม่ได้เล่นนานอะโอ้โหผมเคยเล่นมาสิบปีที่แล้วอะดิ
มึงก็รู้แล้วมึงจะถามทำไมวะโอ้ยตาย
ไว้พีซีเหรอ เอาก็อยากรู้ไงโอ้โหเผื่อคนเข้ามาดูเขาไม่รู้ไง
เฮ้ยคุณถือดอกไม้มาให้ผมนี่ยังไงเนี่ย
เอาผมให้กันหึ
โอ้ยใจเกเร
เอาวะ เฮ้ยอย่างนี้เราเฮ้ยสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คืออะไรวะตัดต้นไม้ไงน้อง
ตัดต้นไม้ครับนี่เอาเสาบ้านเขาเลยครับเอาเสา
เฮ้ยเฮ้ยฟี่ตุงมีแกะด้วยอะ
ครับก็รอเดี๋ยวรอมีคนหนึ่งจะเข้ามา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเรามีกรรไกรเราไปล่อดีกว่า
ต้องไปขุดเหล็กครับโอเคครับขออธิบายนิดนึงนะจริงๆ
ล่อแกะนะ
จริงๆแมปอันก่อนนะครับมันหายไปแล้วอันนี้เราเลยต้องมาเริ่มใหม่เลยแต่ว่าอยู่ซีดเดิมนะครับไม่ต้องกลัว
เอาอันนี้อ๋อโอเคได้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 แมปเก่ามันแตกอะใช่ไหมอืม
เรา ต้องรื้อฟื้นความหลังหน่อยครับเนี่ยผมคราฟของก็ละเออผมลืมบอกไปครับ
เนี่ยผมโยน pickaxe แพะผมโยน pickaxe แพะ
เอ้าผมทำไปแล้ว
เอาสวย
<laughs> เวรกรรม
ดีมากดีเยี่ยมเยี่ยม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เดี๋ยวดีมากดีมากไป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 ขุดหินกันก่อนเรา
อ่ะ ผมขอแจ้งข่าวนิดนึงนะสำหรับผู้ที่เล่น Minecraft ไอ ดี แท้นะครับตอนนี้ Minecraft นะครับตกไปอยู่ในมือของ Microsoft เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้น
เออ
เอ่อทางโมแจงนะครับเอ่อ
ทำไมอะ
Minecraft ดอท เน็ต เนี่ย
โมโมอะไรนะครับโมอะไรนะครับ
โมแจง โมแจงครับโมแจงโมจัง
ผมโมจังไม่ใช่เหรอครับหรือว่าโมแจงโอ้โห
โม โมแจงโมจังยังไงก็ได้ครับโอเคก็
เอาสรุปว่าเป็นโมอะไรอะครับ
โมเออโมอะไรก็แล้วแต่
เฮ้ยแล้วทำไมกล่องขามันอยู่ไกลจังวะไม่มีใครขยับมาเลยเหรอ
เอาจะมาข้างบนเนี่ยขอแจ้งข่าวนิดนึงนะครับก็คือผู้ที่ใช้ ไอ ดี แท้นะครับกรุณา migrate เป็นเอ่อ ไอ ดี Microsoft นะครับเพราะว่าเพราะว่า ไอ ดี เก่าคุณจะหายไปนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่อัปเกรดนะส่วนวิธีการอัปเกรด
อ๋อมันต้องอัปเกรดด้วยเหรอครับคุณแจ็ค
ใช่ครับง่ายๆครับถ้าใครอัปเกรดแล้วนะครับจะได้เอ่อผ้าคลุมแบบผมที่ใส่อยู่ข้างหลังเนี่ยนะฮะ
เฮ้ยจริงเด็
ใช่ครับผม
เฮ้ยอย่างนี้ผมต้องทำมั่งแล้วว่า
อันนี้ ใช่ครับต้องอัปเกรดนะฮะเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยว ไอ ดี คุณจะหาย
นี่นะคุณแจ็คผมมาเดี๋ยวเราจะมาสร้างบ้านตรงข้างบนนี้นะคืนแรกก็ไม่ต้องอะไรมากครับทำประมาณนี้ไปก่อนครับผมเฮ้ยไม่ได้ดิตัวนี้เราจะตัดไม่ได้ตัวนี้มันสวยอะเก็บไว้ ปึ๊บเฮ้ยพี่แจ็คมันอันนี้แล้วว่ะพี่มันจะมืดแล้วว่ะ
สมมติแล้วเหรอ
เราสร้างบ้านแล้วอะ เออ
โอ้ยคืนแรกเขาไม่สร้างบ้านกัน
เนี่ยผมมีไม้โอ๊กอยู่อะพี่
เฮ้ยคืนแรกเขาไม่สร้างบ้านกัน
อ๋อไม่เอาสรุปไม่สร้างใช่ไหมเอาเราจะไปอยู่ไหนอะ
อยู่ในเมืองครับมาหาของขุดโคให้หมดกันครับ
พี่แจ็ค
ผมมีที่การใช้โคนะฮะก็คือโคเนี่ยมันเผาได้แปดอันนะครับเพราะฉะนั้น ใช้ให้คุ้มครับอย่าเอาใส่ไปอันสองอันนะไม่คุ้ม
โคมาใส่ได้แปดเลยเหรอ
โคมันเผาได้แปดอันครับ
เวลาเราเผาอะไรอะ
ใช่ครับมันเผาได้แปดอัน
อ๋อ
ผมลองดูละ
ตอนนี้อยู่แบบ
ผมเคย
มืดหรอพี่แจ็คข้างนอกโคตรมืดเลยผมปักทอร์ชแป๊บนึงนะ
โอเคเดี๋ยวผมตามขึ้นไปรอแป๊บหนึ่ง ไม่อย่างเยอะ
มือซ้ายหรือมือขวาดู อุ้ยพี่ผมว่าเราควรนอนว่ะ
ระวังขวาระวังขวา
มันมามันมามันมาเยอะแบบ มันเยอะมากอะ
ระวังขวาครับ
อุ้ยแม่เยอะแม่งเต็มไปหมดเลยอะ
เยอะเยอะเยอะ เดี๋ยวผมเอาอาหารไปด้วยครับ
เฮ้ยมันมีที่นอนตรงไหนบ้างอะตรงนี้ไม่มีว่ะมีแต่
อุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งออกมาอย่าเพิ่งออกมา
เตาอะไรไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ย แกเอาอะไรมาให้ผมเนี่ยไป
เฮ้ยระวัง
ไปไป
ระวัง
เฮ้ยมันมันเล็งแกมันไม่ได้เล็งผม
เอ้ย
เออสวย Monster Hunter มีตัวนี้อยู่เฮ้ยผมเจอนะซอมบี้
นี่มันไม่ช่วยอะไรเลย
พี่ไปเฮ้ยนี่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 ผมเจอเตียงละอันหนึ่ง ไปแกเจอยัง
เอา
เจอยังผมเจอละไปหาไปหาบ้านอื่นผมเจอละ
แป๊บนึงแป๊บนึงผมหาบ้าน
ผมนอนละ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  แย่งเป็นไงแย่งเตียง เอ็น พี ซี นอนด้วยโอ้โหยังแจ่มอ่ะ
เอ้ย
ป้าตื่นเช้าละ เย้
เช้าแล้ว
เช้าวันใหม่เฮ้ยมีเจอกระดูกกับธนูว่ะอันนี้ skeleton ตายแน่เลยว่ะ
ไป
ไป
ต่อครับ
คุณแจ็คเราไปทำอะไรกันต่อวะ เนี่ยผ่านคืนแรกมาได้แล้วนะเว้ย เฮ้ยคุณแจ็คเห็นอะไรตรงนู้นปะ
ทำอะไรต่อ
นู่นน่ะเห็นปะ
ไหนอ่ะ
มันอยู่ใต้ต้นไม้อะ เห็นปะนู่นน่ะ เอาคุณแจ็ค
แจ๋ว อ่ะทีนี้แหละ เดี๋ยวผมสร้างเองแล้วคุณก็
มีเอามีมีเนื้อเอาเอาเนื้อปะ
เนื้อไม่เป็นไรผมมีขนมปัง
มาเราจะจบทุกอย่างภายใน คืนตรงนี้ไป เฮ้ยผมมี ผมกินก่อนนี่นะครับพอเวลาหลอดหลอดอาหารเราเต็มอะเห็นปะว่าเลือดเรามันจะเด้ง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 เนี่ย เออ
บ้าน บ้านชั้นเดียวไปก่อนครับมาตรฐานอันนี้คือบ้านที่ผมทำประจำ
เอา
เออ
จะเอาอะไรกับผมผมเหมือนคนเล่นเป็นเหรอเนี่ย ผมแค่พอรู้พื้นฐานอะแต่ผมไม่ได้เล่น อะไรขนาดนั้นนะดิ นึงเอาไว้ตรงไหนดิ
ตรงไหนก็ได้ครับวางคู่แบบอันนี้เลยฮะวางคู่แบบ
เฮ้ย
วางวางคู่ เอา
มาผิดพลาดทางเทคนิค
แล้วคุณไป
คุณแจ็คผมว่าเราต้องไปถึงเวลาละ
แล้วคุณจะเผาอะไรสองสาม
เรียบร้อยผมได้ละเตียงหนึ่ง
คุณจะเผาอะไรสองสามเตาเนี่ย จะได้
เอามันจะได้ไวๆไงคุณแจ็คโอ้โห
จะได้เร็วไป อ่าได้กระจกแล้วแจ๋ว
อ๋อ
แจ๋วไหนอะเตียงอะไปเอามาแล้วไม่ใช่อะ
ผมใส่มอดมาดิ
ผมก็ใส่มอด
เนี่ยเตียง
อันนี้ผมก็ใส่มอด
เฮ้ยมันทำเตียงสองชั้นไงผมเห็นผมเคยผมเคยเห็นเขาทำเตียงสองชั้นอยู่อะ
เนี่ยผมวางให้ดู นั่นไหนสแลบอะ
เท่ป่ะ
โอ้นอนนอนนอนครับ
นอนไป
เอ้ยเช้าแล้ว
นี่ไงสรุปสุดท้ายก็ได้
เช้าแล้ว
เนี่ยสรุปสุดท้ายก็ได้แล้วเนี่ย เรื่องของฉัน
โอ้อย่าเลยครับ
เนี่ย
ผมว่าแบบนี้มันดูแปลกๆนะ อ๋ออย่างนี้เหรอมันต้องมีบันไดด้วยเดี๋ยวเท่
เนี่ยเธอ เออ
ไปครับไปตัดไม้เพิ่มกันเราจะได้มาทำหลังคาบ้าน
เฮ้ย เฮ้ยคุณแจ็คผมเจอน้ำลอยว่ะ
หืมน้ำลอย
เออน้ำลอย
ผมรู้จักแต่ไฟลอยอะครับ ไฟลอยผมรู้จักแต่ไฟลอย
หืม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ วัยรุ่นจัดกามหรือเปล่าผมขอดูกามคุณหน่อยดิ
วัยรุ่น <laughs> ไม่ใช่
ผมว่าใช่นะคุณแจ็คผมว่าใช่นะ
ไม่ใช
อย่างนี้มัน่มันไม่ดีอ่ะมันมันสอมันส่อเสียดอ่ะเนี่ย ตำรวจจับนะรู้เปล่า
ไฟลอย หมายถึงไฟไฟลอยคุณรู้จักด้วยเหรอคุณมีไม้เท่าไหร่ครับ
หืม ไม่ผมมีอยู่ stack หนึ่ง
จริงดิ โอ้งั้นก็เยอะแล้วครับ
เนี่ยมีอยู่ประมาณ stack
หมายถึงไม้สดนะไม้ไม้สดนะมีเท่าไหร่
stack ครึ่งอ่ะ เออไม้สดถูกถูกไม้สด
โอเค
นั่นแหละไม้สดอะมีเป็น stack เลย
โอ้โหคุณ ข้างล่างบ้านมีถ้ำครับแต่ monster เต็มไปหมดเลย มีทั้งแมงมุมทั้ง
จริงดิ
skeleton นะ
เฮ้ย
จริง
รอพัดหน้าพัดหน้า อ่าไม่ทำอ่ะเน้นป่วน
เนี่ย
เอาปะนะเดี๋ยวผมไปดูดิ เฮ้ยเอาว่ะ เฮลโล
นี่ผมทำให้ดูเลยครับ
ผมว่าเราก็ใช้เวลานานอยู่นะวันเนี้ย
ใช่ครับใช่
ตอนนี้ผมทำได้กี่อันแล้ววะเนี่ย ทำไป stack หนึ่งก่อน โอเค stack หนึ่งละเดี๋ยวผมไปฮะว้าว
จึ๊บ
สวยบ้าง
เดี๋ยวก่อนนะครับยังไม่เสร็จ
บ้านเราจะเสร็จในคืนนี้ป่าวะเนี่ย
น่าจะเสร็จคืนนี้ครับ
เอาไว้เร่งมือหน่อยเด็ก
หนึ่ง หินโอ้แจ๋วครับหมู่บ้าน เอ็น พี ซี กลางคืนก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย
ๆใช่ไหม
ใช่ครับ
นั่นนะ ผมเอาให้โล่นเลยตรงนี้ ผมว่าดูจากทรงน่าจะได้ใช้เยอะ
นี่ได้บ้านแล้ว หลังคาสุดยอดโอ้ครับอะไรเยอะเดี๋ยวไปลงเหมืองกันเนี่ย ผมยังทำบ้านไม่เสร็จเลย
ไม่ครับมาเผื่อไง เอาว่ะเออก็สวยดีเนาะ
เดี๋ยวยัง
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปเช็คให้ก่อน
ยังไม่เสร็จครับ
จะเอาเป็นกระจกแบบไหนอะมันมีกระจกแบบเป็นสี่เหลี่ยมกับกระจกอันนั้นอะ
กระจกแบน เอากระจกแบนครับ
ทำอย่างนี้ปะเออกูได้สิบหกอันเลยวะ
อย่างสวย
ผมแปะอะไรแล้วกัน
ไป เอา คุณเข้าไปไงวะ
อย่างนี้ปะ
ไหน
เออ เอ้ยคุณแจ๊คตรงนี้ยังไม่ได้วางที่มันเป็นแง่งๆอ่ะผมเห็นฝั่งนู้นมันมีแง่งอ่ะฝั่งนี้ไม่มีอ่ะ
เอา
เห็นปะตรงนั้นอ่ะ
เดี๋ยวผมวางให้ก่อนแป๊บนึงมันต้องวางสอง เอา
ผมว่าแม่งคลิปนี้แม่งไม่น่าชื่อเป็นแบบว่าเอาชีวิตรอดในคืนแรกอะ
สร้างบ้าน
น่าจะเป็นเอา <laughs> เอาชีวิตรอดในช่วงแรกมากกว่านะ
มันสร้างบ้านแล้วครับ
เออล่าสุดสร้างบ้านละ
มันใส่กระจกข้างหน้าครับยังไม่ได้ใส่เลย
ตรงไหนอะ
นี่ข้างหน้านี่
อ๋อข้างในไม่ใส่เหรอ ผมเก็บของผมไปแล้วนะ
โอ้โห
ไอ้นั้นมันน่าจะเหลืออยู่สแตท น่าจะเหลือประมาณหลายหลายอันอยู่
เออ
เป็นไง modify
นี่
ก้าง modify นี่
ยังไม่ยังไม่สวยเท่าไหร่ครับมันต้องมีนี่ด้วยแป๊บนึงครับ
ไหนอะ
นี่เดี๋ยวผมทำให้ อืม
อ๋อเป็นเป็นอะไรประตูกลเหรอประตูปิด
ประตูเปิดปิดครับ
ได้อยู่นะ
ย้ายเตียงขึ้นไว้ข้างบนเลยครับ
เออว่ะเอาเตียงไปข้างบน ผมต้องทำใหม่เหรอวะ มันทำยากนะรู้วะ
ไม่ยากเนี่ย ไม่ยากนี่ก็แค่วาง ไม้ไว้ธรรมดาแล้วก็สแลกไว้ข้างบน วางไหนก็แล้วแต่เลยครับ
มัน ไม่รู้นะ มันต้องเป็นประมาณนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราค่อยมาตกแต่งกันทีหลัง เอาประมาณนี้ไปก่อน
อ่า เอาวางวาง แจ๋ว
แป๊บนึงนะแล้วเดี๋ยวเอาเป็น เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บนึงตกแต่งแป๊บนึง แต่เพิ่มเติมก่อน
โอ้บ้านสวยนะเนี่ยใครทำวะเนี่ย บ้านสวยเอาเรื่องอยู่ครับ
แป๊บนึงนะ
คุณมีไอรอนไหมอ๋อนี่ไง
เป็นประมาณนี้ได้ปะวะ มีไฟ มีนี้ คุณดูคิดว่าจะขาดอะไรครับตอนนี้ คุณแจ็คคุณแจ็คว่าขาดอะไรวะ
ข้างบนเนี่ยเหรอ
อืมเนี่ย
ขาดชั้นหนังสือครับถ้ามีชั้นหนังสือหน่อยแจ่มเลย
ผมรู้ละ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  รออันนั้นก่อนแล้วกัน
นี่สรุปเราจะมาตกแต่งบ้านเหรอครับเนี่ย
ใช่ถูก เอาไปก่อน เอาไปก่อนช่วงนี้
พูดจริง
เดี๋ยวเป็นประมาณนี้แล้วกัน ประมาณนี้ สำหรับที่ผมคิดได้นะตอนนี้
โห
เดี๋ยวในอนาคตค่อยว่ากัน
โอเคแล้วแต่คุณเลย
ว่าสิ่งที่มันต้องมีประมาณนี้วะ นี่นะผมทำเสร็จแล้วข้างบน
ไหน
แล้วกระถางต้นไม้ทำไงอ่ะ มันมีปะ
กระถางต้นไม้มันมันต้องไปขุดในน้ำอะครับ ดินเหนียวเอาดินเหนียว
อืมเดี๋ยวค่อยทำแล้วกันเดี๋ยวไว้เป็นคลิปหน้านะ
โอเคแป๊บนึง
เดี๋ยวคลิปนี้เอาเป็นประมาณนี้ก่อน
ผมมีอะไรเซอร์ไพรส์คุณแป๊บนึง
ทำไมอ่ะเอาหินมาให้ผมไหมอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวผมทำอะไรให้ดู เออ
ผมเก็บของเข้าตัวแป๊บนึงนะ อันไหนไม่ได้ใช้เก็บก่อน แอปเปิลดาบ ดิน sapling วันนี้ ขวาน โอเคไอ้นี่นี่เอา pickaxe ไปเถอะ pickaxe
ผมมีนะ pickaxe เนี่ยคุณเอาไปเลยผมทำมาเผื่อให้ละเอาไปเลย
เอาเหรอ เอามา อ๋อ
อันใหม่ด้วย
ไม่บอก สวยดี
นี่คุณดูนี่
ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย เคนี่มันอะไรอ่ะ
นี่ โต๊ะนั่งไงครับ
แล้วมานั่งไหนคลิกได้ปะ
คลิกไม่ได้ <laughs> มันคลิกไม่ได้มันนั่งไม่ได้ ก็ทำให้มันสวยๆเล่นๆไปงั้นนะ
เออได้อยู่นะก็ผมว่าก็โอเคอยู่
โอเคครับผม
นี่ไงทางขึ้นไปอย่างงี้ ขึ้นไปปุ๊บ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 บับโอ้สวยวะได้อยู่นะ
อืม
ได้อยู่บ้านเรา
แจ๋วครับแจ๋ว
ไปผมว่าเดี๋ยวถึงเวลาแล้วคุณแจ็ค
ไป
กับ part แรกของเราอะ
ครับ อ่ะ คุณจะปิดไหมล่ะ บ้านสวยอยู่นะ
อ่าผมว่าถึงเวลาละ
อะไรอ่ะ
พร้อมยังผมว่าผมจะปิดเดี๋ยวผมขอปิดก่อนนะ
เอาพอ อ่ะอ่ะ
มันต้องพูดว่าอะไรดีวะถ้าผมคิดก่อน เอาเป็นว่า สำหรับ เอ่ออะไรจะพูดไงวะเออเป็นไงกันบ้างครับกับ คืนแรก อี พี แรกของเรา หาก เออแป๊บนึงมันมันต้องอะไรวะพี่แจ็คช่วยคิดดิ เอออ่ะถึงเวลาตัดจบละ
เอ้า
เออเป็นไงกันบ้างครับ เนี่ยผมพูดไม่ได้ละต้องพูดว่าอะไรวะลืมอะ <laughs> พูดว่าอะไรอะ
<laughs> อ่าเดี๋ยวผมปิดให้ก็ได้ครับเอาก็เป็นไงบ้างครับสำหรับการเล่นไหมครับรอบนี้นะก็ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เลยครับผม อย่าลืมไปกดติดตามพวกเราด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งข้างล่างด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะครับ คุณกั้งว่าไง
ครับผม โอเคครับผมไว้เจอกัน อี พี หน้าครับผม อี พี นี้
โอเคครับสวัสดีก็
จบแค่ครับ
สวัสดีก็
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ส่วนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม ไว้เจอกัน